สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ เช่นเคยนะ ก็กลับมาอยู่กับผมนะ คนเดิมไม่มีเปลี่ยนก็ ถ้าถามว่าผมหายไปไหนนะ คือไม่ได้ลงคลิปเป็นเดือนอ่ะ โอ้โหแม่งคือไม่ได้ลงคลิปนานมาก คือผมอ่ะ คอมพัง เออ คอมพัง แล้วทีนี้กะว่าจะจะหายไปแล้วแหละเออ แต่ไม่รู้ยังไงนะ ก็ นึกคิดถึงไงวันๆเก่าๆอะไรแบบเนี้ย ก็อยากจะกลับมานะ ก็วันนี้ก็เกมแรกที่กลับมาก็คือนี่เลย The Wild West นะคือ The Wild West ก็เป็นเกมที่อยู่กับผมมานานแล้วแหละ เออ เวลาคนเห็นผมแบบทำ montage ยิงอะ ยิงที่แม่งบางคนก็บอก เออ พี่ยิงเก่งจัง พี่ยิงโหดจัง ผมก็ เออ ก็ดีนะ เออ ก็มีคนชมเราแต่ ความจริงแล้วผมว่าฝีมือผมอะไม่ได้เก่งอะไรหรอก เออ ไม่ได้เก่งอะไรหรอก เทคนิคอะไรก็ไม่มีเหี้ย กูไม่มีเทคนิคอะไรหรอก คือเดี๋ยวเนี้ยเทคนิคใน map The Wild West เนี่ย คือมันมีหลายเทคนิคมากเลยที่ผมเห็นยูทูบเบอร์ต่างชาติเล่นกันนะ ก็ Quick Switch แบบใหม่อะไรเงี้ย เออ มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วในเกมอะความสนุกมันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วก็ เข้าใจแหละว่าอยากให้ผู้เล่นใหม่อยู่ได้กับ แก้ปัญหาเรื่องการที่แบบ พวกแม่งยิงกันอย่างเดียวจนเซิร์ฟระเบิดอะไรเงี้ย เออ ก็ต้องเข้าใจในจุดนี้ด้วยนะสำหรับผู้เล่นสาย พี วี พี ยุคเก่า เอ๊ะ เอียงอะนี่ โอ้ เปิดประตูสิ เอาล่ะ ก็สำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรมากแล้วนะ ก็แค่จะเข้ามาบอกว่าผมกลับมาแล้ว เออ ก็จะพยายามลงคลิปให้ได้มากที่สุดนะ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ สวัสดีขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ไว้เจอกันจ้า